สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมาแนะนำส่วนประกอบนะคะของโปรแกรม Webpams กันค่ะ หลังจากที่ทำการเข้าสู่ระบบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตที่แถบสีเหลืองด้านบนของโปรแกรมค่ะ จะปรากฏข้อความว่า EDgear PAM for สาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถม ถัดมานะคะ จะมีข้อความแสดงความยินดีต้อนรับตามด้วยชื่อผู้เข้าใช้งานค่ะ และส่วนประกอบที่จะนำมาแนะนำกันวันนี้นะคะ ก็คือเมนูที่จะช่วยเหลือผู้ใช้งานค่ะสำหรับตัวแรกที่จะแนะนำนะคะ คือรูปหัวใจสีแดงค่ะ เมื่อนำเมาส์นะคะไปชี้จะปรากฏข้อความว่า Favorite Applications สำหรับความหมายของมันก็คือ เราสามารถทำการเพิ่มส่วนที่เราชื่นชอบนะคะ เพื่อที่จะสามารถเรียกการใช้งานได้ง่ายขึ้น เพียงคลิกที่รูปหัวใจ ลองคลิกดูนะคะ ก็จะปรากฏเมนูนะคะที่เคยทำการ Favorite ไว้ค่ะ เราสามารถทำการจัดการข้อมูลที่เราทำการ add ไว้นะคะ โดยเลือกที่ Configure ค่ะ จะปรากฏหน้าต่างที่ชื่อว่า Favorites ค่ะสำหรับกล่องด้านซ้ายจะจำลองแถบเมนูจากโปรแกรม webpams นะคะ เราสามารถทำการเลือกเมนูจากช่องด้านซ้าย แล้ว add เพิ่มมายังฝั่งขวาด้วยการคลิกแล้วลากเมาส์ค้างไว้นะคะ แล้วนำมาปล่อยที่ฝั่งขวาค่ะ สังเกตได้ว่างานพฤติกรรมนักเรียนมาแสดงยังฝั่งขวาเรียบร้อยแล้วค่ะ เราสามารถทำการลบนะคะ แถบเมนูที่เราต้องการที่จะไม่ให้แสดงใน Favorite โดยการคลิกเลือกหนึ่งครั้ง แล้วคลิกที่ถังขยะสีเขียวค่ะ เมนูที่ทำการเลือกไว้ก็จะหายไปค่ะ เมื่อเราทำการเลือกนะคะ เมนูเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะคะ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือ กด Save ค่ะ เพื่อทำการบันทึก แล้วลองกดที่รูปหัวใจอีกครั้งนะคะ ก็จะปรากฏเมนูที่เราทำการเลือกไว้นะคะ ลองคลิกดูค่ะ เมื่อเราทำการคลิกเลือกสังเกตได้ว่ารายงานผลการเรียนที่เราทำการ Favorite ไว้ก็จะปรากฏขึ้นค่ะ แผนการเรียนการสอนค่ะ และการเข้าเรียนรายวันค่ะสำหรับรูปหัวใจก็ขอแนะนำนะคะ ให้ใช้ในโอกาสที่ต้องการที่จะเพิ่มส่วนเมนูที่ใช้งานบ่อย หรือที่เป็นการชื่นชอบของอาจารย์ค่ะสำหรับเมนูต่อมานะคะที่รูปเครื่องหมายคำถามนะคะ เมื่อนำเมาส์นะคะไปชี้ค้างไว้จะปรากฏข้อความว่า Help and Documentation ค่ะ ลองคลิกเลือกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะปรากฏแถบเมนูที่ชื่อว่า Help ดังรูปค่ะสำหรับหน้าต่าง Help นะคะ จะทำการลิงก์ไปยัง Wiki Thailand นะคะที่จะเต็มไปด้วยข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับโปรแกรม webpams ค่ะ โดยทำการแบ่งเป็นหมวดหมู่ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ผลการเรียนนะคะ Grades นะคะ เมื่อคลิกเลือกแล้วนะคะ ให้คลิกที่ Grades อีกครั้งหนึ่ง ก็จะปรากฏแถบเมนูย่อยนะคะ ส่วนประกอบของ Grades ค่ะ สมมุติเราอยากเรียนรู้เรื่องการแก้ไขนะคะ Editing Assignments นะคะ คลิกเลือกหนึ่งครั้ง ก็จะปรากฏวิดีโอ How to และวิธีการนะคะ เป็นแบบรายละเอียดพร้อมรูปภาพประกอบค่ะ ที่จะช่วยให้อาจารย์เข้าใจถึงวิธีการและสามารถทำตามได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงเมนูสุดท้ายที่จะแนะนำกันในวันนี้นะคะ ก็คือรูปกากบาทสีแดงตรงนี้นะคะ เมื่อนำเมาส์นะคะไปชี้ค้างไว้ จะปรากฏข้อความว่า log out of JPAMS นะคะ ก็คือการออกจากระบบ webpams นะคะ ลองคลิกหนึ่งครั้ง จะปรากฏข้อความนะคะ ว่าจะทำการออกจากหน้าต่างนี้นะคะทำการตกลงค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ จะปรากฏว่าเราต้องการที่จะออกจากโปรแกรมนี้ใช่ไหมนะคะ เราก็ทำการคลิกเลือกโอเคค่ะ เราก็ทำการออกจากโปรแกรม webpams เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ